โอมสิทธิการิยะ นี่คืออีกหนึ่งมหาวัตถุนำโชค วัตถุนำพา เสริมดวง ร่ำรวย เงินทอง นะครับ โชคลาภมากมาย เรียกว่า ไอ้ไข่ ไข่ใหญ่นะครับ แกะจากไม้ทองหลาง ซึ่งเป็นยุคแรก ยุคเก่าแก่ ตามตำราตามตำนานกล่าวขานกัน ถึงเด็กให้โชค เด็กให้ลาภ เด็กให้ความร่ำรวย ต้องแกะจากไม้ ชิ้นนี้เป็นงาน handmade เป็นการแกะจากไม้ทองหลางยุคแรกๆนะครับ เนื้อไม้เบา ดูแกนไม้นะครับ ดูลายไม้ ให้ดูลายไม้ แกะได้สวยงามยุคแรกๆเลยครับ เป็นไม้จะหายากกว่าเป็นเนื้อโลหะนะครับ เพราะไม้เนี่ยคือการแกะด้วยฝีมือชาวบ้าน คือแกะได้วันละนิด แล้วตัวไม้ทองหลางเป็นไม้เนื้ออ่อน ค่อนข้างแกะยากมากๆนะครับ ยากกว่าไม้เนื้อแข็ง ถ้าเผลอใช้กำลังนิ้วในการ แกะ พลาดไปนิดนึงก็เสียหายทันที แล้วองค์นี้เป็นองค์ที่เก่าแก่ ลงรักปิดทองครับ ส่วนตาเนี่ยคือใช้สีทาเพื่อให้ดูเข้มข้นสดใส จริงๆตัวไม้เนี่ยจะต้องมีสร้อยทองแหวนเพชรประดับให้ตาไข่ จะนำโชคลาภมาให้ ดูลายไม้นะครับ นี่คือไม้ ไม้จะหายากและจะมีราคาแพงกว่าโลหะแน่นอน เพราะไม้ทำยาก ไม้หายาก ปัจจุบันนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะครับ สิ่งที่แกะจากไม้ เพราะว่าคนเขาเก็บบูชากันหมด กระแสยังมีการโด่งดังอยู่ตลอดนะครับ ตลอดเวลา มีคนบูชาอยู่ตลอด นะครับ ส่วนมากมาเลเซียสิงคโปร์จะขึ้นมากครับช่วงนี้ วัตถุนำโชค โอเคนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ ใครมีก็เก็บบูชาเลยครับ ต่อไปอนาคตภาคหน้าไม่มีนะครับ ต่อให้มีเงินซื้อก็หาวัตถุบูชาไม่ได้ครับ การันตีได้เลย เพราะของพวกนี้เป็นของหายากครับ ปัจจุบันแทบไม่มีแล้วครับ สวยขลังครับ รุ่นแรกๆเลยครับ สวัสดีครับ